กรุงปักกิ่งมุ่งเน้นการพัฒนากำลังการผลิตคุณภาพดีใหม่ โดยเน้นการพัฒนานวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วางแผนอุตสาหกรรมใหม่และอุตสาหกรรมในอนาคต ช่วยเหลือการพัฒนาที่มีคุณภาพสูง ภายในเวลาไม่ถึง สี่ ปี ปักกิ่งมีเขตสาธิตการขับขี่อัตโนมัติในระดับสูง ปักกิ่งได้พัฒนากลายเป็นศูนย์กลางนวัตกรรม สถานที่ขับขี่อัตโนมัติแห่งใหม่ ที่มีความทันสมัยและก้าวหน้าที่สุด ได้มีการทยอยสร้างขึ้น ปัจจุบันเขตสาธิตได้บรรลุการใช้รถไร้คนขับ รถแท็กซี่ไร้คนขับ เริ่มให้บริการตามเส้นทางของเขตสาธิตผู้โดยสาร ที่ต้องการเดินทางระหว่างท่าอากาศยานนานาชาติต้าซิงปักกิ่ง และเขตสาธิต สามารถใช้บริการแท็กซี่ดังกล่าวได้ ปัจจุบันปักกิ่งมีวิสาหกิจ เอ ไอ ประมาณ สองพันสองร้อย แห่ง ยอดมูลค่าเพิ่มของเศรษฐกิจดิจิทัลของปักกิ่ง คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดมูลค่าของ จี ดี พี ในกรุงปักกิ่ง ได้ก่อตั้งกลุ่มอุตสาหกรรมในสองด้าน ได้แก่เทคโนโลยีด้านสารสนเทศรุ่นใหม่ และการบริการทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ซึ่งมียอดมูลค่าถึง สอง ล้านล้านหยวน หรือประมาณ สิบ ล้านล้านบาท ตลอดจนกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดแสนล้านอีก แปด กลุ่ม ครอบคลุม ไอ ซี รถยนต์ ไอ ซี วี การผลิตแบบ เอ ไอ ตลอดจนอุปกรณ์วัตถุใหม่เป็นต้น.